เอามือนี้เข้าป่าก่อนลายมือเลยมาพี่น้องเอ้ยเนื่องจากว่าเป็นไข้ บ่สบายหน่อยนึง มื้อนี้ก็เข้ามาต่อไก่กับเปาติ๊ก เพิ่นก็ได้ตัวหนึ่งเลยเนาะ ได้ตัวหนึ่งนะ ไป อาศัยเพิ่นและมาเขตเพิ่นมื้อนี้ อ้าเขาปลูกแต่สวนกล้วยซะนี่เนาะ เต็มหมดที่เลยนะ เสียงรถจักรเข้ามากินกัน ตัวหนึ่ง เสียงเสียงรถจักรเข้ามา นี่ตัวหนึ่ง อ้าวผมตะเบ็ดกับเห็นยังเนาะ ไปผมที่ท้องอีกบาท
บันเรียบร้อย
เออนี่เรามันมาใกล้ๆแล้วเนาะ ก็ห้องหมอมาไกลๆเนาะเสียดาย
ยิงชู
มันได้ยินเสียงไก่คันมันมา
บินไปต่อ
โอ้ยเห็นไหมโอ้ โคตรยองมันลายนะไก่ตัวนี้ ไก่มีมีคนตองมันร้ายนะไก่ อ่ะปุ่มที่สองก็ยังเงียบเนาะ อ่ะอย่ามัน เพราะว่าช่วงนี้ยังไปไกลบ่ได้เนาะ น่าจะว่าบ่สบายเลยหน่อยหนึง โอ้โหบ่ติกนะ ปุ่มเลยโตเนาะกันแบบสิฮะ หาเลาะเบิ่งนกเบิ่งหนูมาเด้เนาะจะเป็นนะบาด
หานกอีก
อืม
บ่ได้นกก็เอามันตัวนี้แหละ
ได้ โอ้ผิดพลาดเนาะ ผ่าเอาโพดนะ เห็นนี่ได้ขนมัน ช่องในขนคอมันมาถึงเนี่ย
มีทุกคน
เบิ่งมันสะเต็มมาเทปเนาะ โอ้ย
ถึงเจ็ด
มันเผาโพดเห็นบกคักไปได้เนาะ
มันเห็นก่อน
มันเห็นนะก็กกไก่ป่า บินเสือลงไปเลย คนคออ่อน บริเฮ็ดเนี่ยตอนกดบ่
มันดูไม่ตื้อ
โอ้ยหาง หางทวนไปเจอหางมัน
โอ้ยแดงเลย
แดงคือ เหมือนใครก็ต้น หนึ่งสองสามโอ้ย ไก่มันอยู่ซึ่งนั่น โอ้ยเสียดายเนาะไก่ผูมักไงเนี่ยโอ้ยอย่ามัน หนึ่งมันเสียงคนนะเสียงคนมันทางใครทางสวนเขาอยู่ลมเนี่ย นกกดกระลายแถวนี้ โอ้ยบางมันสะเต็มหมด นกกดเปิบเปิบเปิบอยู่ ต่อไก่ปลากับบ่บาน ต่ออยู่ลุมนี่ก็เห็นแต่คนมันยังก็มามาหาเลาะต่อนกอีกบาด หาอะไรนกตัวหนึ่งสองตัวแล้ว หาเลาะต่อแถวสวนกล้วยเขาเลยแหละโอ้โห เขาก็เลาะมาแต่ลุ่มๆหมดเลย หาเลาะต่อนกกับได้อยู่นกแต่ว่าสิคอสื่อวายอยู่ในไห้เขาก่อนมัน ตอนนี้มันมีวายอยู่ไห้เพิ่นคัก ดูโตเนาะ เป็นหม้อตัวตัดบ่ โอ้ดังบ่ มาเลยตัดซอยตัวเด้อ บ่ได้ไก่ปลาก็เลยขอซื้อไว้นำเจ้าของให้เขาเลยพี่น้องผลบอติกก็นั่งทาอยู่ห่ม เจ้าของให้เขาก็ลงหาเลาะตัดไว้มาให้เขาสิลอง ตัดระเบิดกันเนี่ยไว้ของธรรมชาตินะไว้ เดี๋ยวไว้บ่เป็นข้าวปลูกมันเป็นเองมันได้เลย แจ้ง
อ้าว
เออมา ขอบใจขอบใจเพิ่งเงินใช่เลย เดี๋ยวให้มันงามแล้วพ่อจะซื้อ แจ้งกับกระดูกหมูเอ้า <laughs> ขอบใจขอบใจเด้อ
เออ
โอ้ หักแล้วเนี่ยวะ บัตรกระหารที่เจ้าก็ได้
เออ
เออ
ป้องปูมันอยู่ภูนี่ จักใดนะใด
มันมันงำก็กล้วยที่หักได้ยีดอกขันหัวมันบ่งามปานใดแบบสิ
อืมอืม
มันมาดินแข้งแน่
เออปลูกมันก็โอเคได้ได้เงินได้ปลูกมันก็ได้
ใส่เงินมาจักรถจะไปทางใดใช้รถจักรเอาแก
บ่ยากนะคำเป็นหัว
เออ
ใส่กระสอบใส่รถจักรก็เมื่อแล้วแหละ
บ่ได้ดินบอนปู
เออ
ดินบอนทานค่ะบ่มีน้องเอ้ย
เอออ่ะขอบใจขอบใจได้อาหารดีแล้ว หากินบ่ได้เฮ็ดได้ฉันเอาตัวนี้อีก
แต่ผูกหมดแล้วบัตรหา มัน โอ้มันยอมแล้วของสุมาปูสิ คิดมาเลย หางามกูโป้ยโพ มันมันบ่ให้งามยังเลย
ลงบ่ฮานบ่สีสงกรานต์ไปบ่
โอ้ฟังเบิ่งฟังเบิ่ง
แล้วว่าผู้สาวอยู่บ้านเรางามเด้แล้วว่าเราว่าอยู่บ้านเราม่วนๆแล้วว่า อยู่นี่ก็บ่ได้เนาะ ขอแต่มีฐานกระซ้อนนั่นแหละ
ผู้สาวบ่ได้ก็บ่อึดนะผู้สาวคันมีทางกระชอน
โก้ย
บ่ได้อึด
ยังแต่มีฐานกระซ้อนเนาะ
แม่น
แซดหาเพิ่นดู ให้เจ้าขึ้นมาพี่ปัญญาว่าสิ
บ่มี บ่มีเลยสัญญาณขึ้นมา
บ่มีบ่
บ่มีบ่มีจะขีด
เสียดายไก่กับกระห้องหมอบ่เสียดายกระห้องหมอเสียดายแห้งเลย
ตัวคำบ่ได้ยิงว่าแล้วเนาะ ได้ยิงข้างในยังบ่ถึงเลย
อืม คันบ่ได้ก็บ่ได้ยิงบ่เป็นหยังเนาะ โอ้จะแซ่บได้หวายเนาะ คักหวายเลย เอออาหารดีตัวนี้แหละ อย่ามันบ่ได้ไก่ปลาก็เป็นได้หวายขมมื้อนี้เนาะบ่ติ๊กเอ้า
แม่
หักไก่ก็ได้อยู่พุ่นพุ่มละโตพุ่น
ไปแล้วนะนี่ก็ อืม
เห็นไหมฉัน ประชาชนไทยจะปลูกกล้วยมันเนาะป้าต้องปลูกกล้วยปลูกมัน
ให้กินมันยังต่อเหอะ
ตอนนกก็ได้นกกัน สามสี่โตเลยนกก็ได้พุ่นละสิลงเทียงพุ่นละ ช่วงนี้ยังไปไกลบ่ได้ก็ว่าบ่ติ๊กเนาะ
แม่น
โอ้ลำบากไปไกลกัน
ฮ้อนโพด
อากาศมันร้อน
แม่น
พุ่นกระทงหน้าเขาเต็ม โอ้ โหนี่บ่เมื่อยบ่เทปบ่ โอ้คักแล้วเทปมึงดูเทป โอ้ เออ ลำบากจะทนแถวนี้เนาะโอ้ยตัดของตัดกล้วยมันพอแห้ง
อืม บ่ได้
บ่ได้กิน
ดังมันนี่คือมันโก้ยอันนี้ดังมันนี่มัน
ม่วงกำลังเลยบักม่วงเลยเนาะ อ่ะเราคนเลยนกเลย เผาไว้น้ำแต่เผาไว้น้อยแต่
แล้วเคยไปเด้อ
เออแต่ละของแท้ ว่าเลย อืมผมเลยโต แผ่วว่ำลงแล้ว โอ้ย
ตุ่มหลอกลอยเลย
รวยลงหันแล้ว
แห้งเนี่ยเอ้ยนะ เกย
เจ้าเลอเลยนี่ฟาด เราค้าจากชามป่องเลยเนาะ
อืม
ยิ้มเป๊ะนะเออ
แท้เราแล้วกันนะ
มาตัดใบกล้วยก่อน สวยเด้อ เอาแบบฮัลโหล แบบเกลือธรรมดาเอา ปวดไก่ไปถึงกับพุ่มเลยโต้ไปต่อเลยกันเลย โอ้เสียงรถไปตัดกล้วยเต้นมาทีมึงรู้ป่ะ เอาไอ้บอติ๊กนี่เปียงนกสุกินมันนี่ป้าโต้ กับกระดูกหมูเนี่ยว้ายบอติ๊กเลย
สุดยอดแล้วกระดูกหมูนี่
อืม โอ้
มันคักแท้นะใส่
เละอยู่
อ่อนนุ่มครับ
โอ้โต อ่าโต โอ้เปียงนกเนาะสามโตเนาะพอดีกินน่ะ ป้าถึงใจบ่ติ๊กเลยเนาะ ไปถึงใจมาแล้วว่าเก้าโมงสิบโมงเนาะ
สามตัวสองคน
เบิ่งเอาให้เพิ่นกินก่อนเอาเด้อกินนำกันเจ้าป่าเจ้าเขา บ่มานมื้อนี้ก็ได้พอแต่ได้กิน เอาเอาติ๊กเลย ทามือเลยนะฮะ นกฮะ
โอ้ย
เนาะ มาเด้อกินข้าวเช้านำกันกับบ่เช้าแล้วทำเนาะ
แม่
เก้าโมง
เก้าโมงสิบโมงแล้ว คุณครับ กินข้าว
อืม ลองเมื่อเสียวเจ้าบ่ซื้อ
เข้าเด้อ เข้าป่า
เราติดต่อผู้สาวเจ้าอยู่เมืองปากกระดิ่งหมาเราไปหาเราบ่
ไปไปจะมือถือไป น้องเรียกไป
เนาะ
ตกคนมีทานกับช้อน
อืม อืม
โอ้มันคักเลยว่ะครีม
เรากินดิบก็ได้ผักได้บ้าง อืม คักนะ
มันอยู่ว่ะ
อืม แพ้วปึ้งโอ้ยเดี๋ยวคำบุ๊บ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 โอ้เขาใจอยู่โอ้ยหางเลือดินเลยหางใหญ่นี่ไก่ตัว
หางหลักดินเลยเนาะ
อืม
ใหญ่ใหญ่แล้วไก่ตัวนะครับ คือว่านกละชอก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 
ตัวหนึ่งไก่แม่
คือว่าตัวไก่แม่แล้วหาว่าไก่ผู้
มันยาว สงกรานต์นี่แต่ว่าผู้สาวนักเลยแต่ว่า อืม
ไม่ใช่ไปได้แล้ว
นี่ไปใช้
หาเอาเท่านั้นเนาะ
<laughs>
ดื้อตรงเนาะ
มอนได้ปีนี้มันหอนได้เนี่ยฟังแล้วอันนี้อะไรเด้อเอาผมคิดได้จะเอาได้งามงามเข้ามามังเฮา <laughs> เฮาคนกี่หลายเด้อ
ผมงามพามาคนหล่อแล้วเนาะ
อืมไปหาเอาเองก็ได้เนาะ
อืม
แถวคนละโอ้โอ้เอาไว้เอาไว้
งานเนาะ
โอ้
อืมได้แล้วเข้าเลยนะ
จอมดอกม่วงอืมอืมคันแม่คันแม่เนี่ยเนี่ยลิงเหรอลิงเหรอ
บ่นกไปหนาเลย
อืม
อยู่นี่ตู้ต่อนี่พุดแล้ว
อืมอันนี้อันนี้เยี่ยมผมเลยโตอืม
คุณหนา
คือว่าอะไรพี่น้องหลายๆมื้อเฮาก็บ่ได้เข้าป่าเพราะว่า บ่สบายหน่อยหนึง อากาศมันเปลี่ยนเลยเป็นไข้หน่อยหนึงมื้อนี้ก็ได้มีโอกาส <laughs> มากับพานติกมาตอมไก่ป่ามึงก็บ่ได้เพราะแต่ได้กินนั่นแหละ ไป โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โหถึงแล้วน้องเฮา ปั่นเขาปั่นน้ำแล้ว บอติกครับ ไปดักเบิ่งนกกันมันจะลงกินน้ำ เฮาก็สิได้กลับก่อนพี่น้องคือว่าแล้วมีหยังก็บ่ให้เผาเบื่อกันเด้อพี่น้องหลังจาก อยู่ดีไม่แห้งเศร้าเจ็บเศร้าไข้เด้อนึงก็สิเข้าป่าคือเก่าหั่นแหละ ก็ขอขอบใจคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาก็ขอให้อยู่ดีไม่แห้งคือเก่า ลำลำรวยรวยอย่าเจ็บอย่าจน โชคดีคือเก่า